เสียง ระฆังดังอยู่ทุกเช้าทุกเย็น ดังหลายรอบก็ด้วย เป็นเสียง กระตุ้นเตือน ให้ตื่นขึ้นมา จากความหลับไหลลุ่มหลง เสียงเตือนพวกนี้เราได้ยินอยู่ทั้งวัน ไม่ใช่เฉพาะเสียงระฆัง เสียงคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เสียงของสงครามเสียงของ เศรษฐกิจการเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวัน นะ หรือแม้กระทั่งเสียง จาก สังขารร่างกายของเรานะ มันกระตุ้นเราอยู่ทุกวันให้เราเห็นว่า เราทุกคนมีความเสื่อมเป็นธรรมดา นะ ทั้งเสียงจาก ใจที่มัน เรียกร้องหาอิสรภาพภายในนะ มันกระตุ้นให้เราตื่นขึ้นมา แสวงหาความดับทุกข์ให้แก่ตัวเอง นะ นี่ถ้าเราไม่ยอมเงี่ยโสตสดับรับฟังนะ พยายามที่จะวิ่งหนีความเป็นจริงของชีวิตนะ เราก็จะประมาทมัวเมาอยู่อย่างเงี้ยนะ เหมือนคนที่หลับอยู่ตลอดเวลา มีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความฝัน ของจินตนาการอะไรอยู่ไปวันๆแค่นั้นเอง เพราะหน้าที่ของเราที่เป็นชาวพุทธที่แปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย นะต้อง เงี่ยโสตสดับรับฟัง อยู่เสมอเตือนตัวเอง เราแก่ไปทุกขณะ นะสังขารเสื่อมไปทุกขณะ เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ทุกขณะจิตอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ได้ยินเอาซะเลยเนี่ย เราก็จะหลงโลกกันอยู่อย่างนี้ นะ แก้ไขอะไรไม่ได้ เราต้องปรับตัวเอง เตือนตัวเองเนี่ยอยู่บ่อยๆจงเตือนตนด้วยตนเองนะพระเจ้าสอนอย่างนั้น ถ้าเราเตือนตัวเองไม่ได้ ใครก็จะมาเตือนต่อให้คนอื่นเตือนเราก็ไม่ฟังเนี่ย มันเตือนตัวเองว่า ในแต่ละวันมีอะไรพัฒนา ก้าวหน้าขึ้นมามั่งไหมเจริญงอกงามขึ้นมากว่าเดิมมั่งไหม นะต้องเตือนตัวเอง ความเพียร มีมากขึ้นไหม นะ ศีลสมาธิปัญญามีมากขึ้นไหมนะ ต้องเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆนะ ศีลคือความเป็นปกติของจิตเนี่ย จิตปกติมากขึ้นไหมนะ ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ ที่เข้ามากระทบเนี่ย นะถ้าจิตเป็นปกติมากขึ้นมากขึ้นเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้น นะแปลว่าอะไรแปลว่าจิตมันตั้งมั่นมีสมาธิเกิดขึ้นภายใน นะ ไม่หวั่นไหวไปแกว่งไกวไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบ มีปัญญาที่จะเข้าไปรู้เท่าทัน โดยการเห็นโลกตามความเป็นจริง เห็นสภาวะต่างๆตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น มันก็ก่อให้เกิดศีล ที่จะยิ่งเป็นปกติมากขึ้นเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้น นะมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างนี้ นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ยเวลา มี ทุกขเวทนา มีอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ย มันก็จะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์เหล่านั้น ยอมรับความเป็นจริงได้ง่ายขึ้น นะ ไม่ขัดแย้งต่อกฎธรรมชาติที่กำลังทำงานอยู่ นะถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่า มีการพัฒนา มีการภาวนาภายในขึ้นมานะกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา ปัญญาภาวนาเนี่ยมันเกิดขึ้น นะภาวนาครบทั้งสี่ด้าน นะแปลว่า จิตก็จะไม่ จมลงไป สู่ที่ต่ำแค่นั้นเอง นะ เพราะอะไรเพราะรู้จักเตือนตัวเอง เรากำลังหาแสวงหาอะไรกันอยู่ทุกวันนี้นะ ไอ้ที่หาอยู่นี่มันเป็นสิ่งประเสริฐจริงๆไหมนะ เราใช้ชีวิตเราดีขึ้นจิตใจเราดีขึ้นจริงไหม นะ ไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันทำลายสุขภาพร่างกาย ทำลายคุณภาพของจิตลงไปทุกวันไหมเนี่ยอันนี้ต้อง ไปเฝ้าสังเกตดูตัวเองอยู่เนืองๆนะ นี่ถ้าสังเกตเห็นเราอยากเตือนตัวเองบ่อยๆมันก็จะปรับเปลี่ยน ตัวเองอย่างรวดเร็ว ยังบอกว่าไม่ใช่แค่มานั่งหลับตาภาวนา พุทโธพองหนอยุบหนออยู่แค่นั้น มันต้องรอบด้านจริงๆนะ สภาพภายนอกก็รู้จักสละละวาง ที่จริงแล้วพระเจ้าตรัสเรื่องของทานและศีลไว้ เพื่อที่เป็นการพัฒนาพฤติกรรม นะ การให้ก็เป็นการพัฒนาพฤติกรรมให้รู้จักสละละวาง ศีลก็เป็นการพัฒนาพฤติกรรมในขณะเดียวกันก็ไปลด อกุศลทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุ ให้เกิดการทำกรรมขึ้นมานะอย่างเช่นปาณาติบาต นะ การงดเว้นจากปาณาติบาตก็ช่วยลด อาการของโทสะที่อยู่ภายในจิตของเรานะ อทินนาทานก็ไปช่วยลดโลภะที่อยู่ในใจของเราอย่างนี้เป็นต้น กาเมสมิจฉาจารก็ไปขัดเกลาราคะ ที่อยู่ภายในใจของเรานะถ้ารู้จักงดเว้นนะ มุสาวาทก็ไปลดตัว โลภะที่อยู่ในใจของเรา นะ สุราเมรยมัชฌะก็ไปลดโมหะ เพราะฉะนั้นมันช่วยขัดเกลาอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะแม้แค่เพียงศีลห้าก็ตาม นั่นถ้าเราฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆนะ จนกระทั่งศีลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชีวิตของเรานะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง รักษาศีล ศีลมันกลายเป็นเรื่องปกติ เราจะเห็นสภาพจิตของเราที่มันเบาสบายมากขึ้น ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะการที่ ไปทำผิดศีลขึ้นมาเช่นเคยไปโกหกเข้ามาก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ นะ ว่าเราจะพูดอะไรเหมือนเดิมไหมหรือเวลาที่เขาจับผิดได้ว่าเราโกหกอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ตามมานะ หรือถ้าไม่ทุกข์ก็เกิดความ ไม่ละอายชั่วกลัวบาปนะ แถไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้น นะ หาเรื่องแก้ตัวไปเรื่อย นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่ามันก็พอกพูนอกุศลทั้งหลายขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นเหตุให้เกิดการกระทำกรรม ในฝ่ายอกุศลกรรมขึ้นมาเรื่อยๆก็รับผลแห่งกรรม ต่อไปอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามอง รอบด้านอย่างนี้นะ ทุกเรื่องนะที่พระเจ้าสอนเอาไว้มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด อย่าไปแยกนะแม้ว่าบางครั้งพระเจ้าจะตรัส แสดงธรรมแตกต่างกันไปตามอัธยาศัยของผู้รับเนี่ย คนตัดแค่เรื่องทานคนตัดเรื่องศีลคนตัดเรื่อง มรรคเรื่องอริยสัจอะไรก็แล้วแต่ เรื่องโพชฌงค์อะไรเงี้ยนะ ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ นะมีเป้าหมายอย่างเดียวกันก็คือการดับทุกข์ นะดับทุกข์มันไม่ได้แปลว่าไม่ต้องรอให้ตายก่อนแล้วไปพบมรรคผลนิพพานในภพชาติต่อไปนะมันดับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ทุกขณะจิต นะ ทุกกายบ้างทุกใจบ้างแล้วแต่ นะ มันตัดตั้งแต่เรื่องพื้นฐานการทำมาหากิน การ ครองคู่อะไรเงี้ยนะ ไปจนกระทั่งระดับโลกุตระนะทรงแสดงไว้หมดแล้วนะ เรื่องเศรษฐกิจการเมืองการปกครองอะไรทั้งหลายนะจนกระทั่งถึงจักรวาลวิทยาเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้หมดแล้ว นะทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วเราจะเลือกรับอะไร ที่มันเหมาะสมกับจริตนิสัยของเราขัดเกลาตัวเองขัดเกลาตัวเราได้อย่างนี้นะ อันนี้ก็ต้อง เงี่ยโสตสดับรับฟังฟังเสียงเตือน นะจากพระเจ้าบ้างนะฟังเสียงเตือนจากคนรอบข้างจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรา จากต้นไม้ใบหญ้า นะที่มันเตือนเราอยู่ตลอด